สวัสดีฮะทุกคนกลับมากันอีกแล้วครับใน pets go ซึ่งวันนี้ผมก็ได้น้ำยาสุดพิเศษมานะครับจากในคลิปที่แล้วเนี่ยบวก หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมวันนี้ฮะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะก่อนที่จะไปดูเนี่ยมาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนสำหรับตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับหนึ่งในหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยมังกรที่มีสีสันแหมตรงชื่อเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับการกิ้งที่ดีที่สุดก็หนึ่งล้านสามแสนเนาะแล้วก็กิ้งไปในจำนวน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยตอนที่ผมได้เนี่ยผมจำได้แม่นๆเลยนะผมไม่ได้บูตอะไรเลยบทจะดวงดีก็ดีอย่างที่เห็นเลยฮะ นั่นแหละฮะมันมันจะมามันก็มาไม่ต้องบูตชงบุ๊กโชคอะไรก็ได้อุ้ยหีบอ่ะมามาอ่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าน้ำยาที่ว่าเนี่ยมันคือน้ำยาอะไรน้ำยาที่ว่าก็คืออันนี้ครับยาโชคทันทีระดับสามโชคหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเหมือนได้ยินเสียงหีบอ่ะเรียบร้อยนะครับมาดูกันใหม่นะฮะนี่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ผมมีแค่ขวดเดียวนะแต่ผมจะไปดูด้วยว่าผมสามารถทำเพิ่มได้อีกหรือเปล่าแล้วก็นี่ครับค็อกเทลฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรดื่มสิ่งนี้หรือไม่คือเป็นน้ำยาเหมือนน้ำยาทั่วไปเลยครับก็ใช้ได้ประมาณสามสิบนาทีแต่ไม่ได้บอกนะว่ามันเพิ่มอะไรเห็นไหมไม่มีบอกเลยมัน แล้วผมได้มาสองขวดด้วย <laughs> เออไม่ได้ทำเองด้วยนะอ่ะช่างมันก่อนอื่นเนี่ยผมไปดูยาโชคทันทีระดับสามก่อนนะครับว่าผมสามารถทำได้หรือเปล่าขอดูหน่อยซิโชคทันทีนี่นี่นี่สามารถทำได้นะครับต้องมียาโชคทันทีระดับสองจำนวนสามแล้วก็เรนโบว์อีกสองซึ่งผมเรนโบว์ผมมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมงั้นก็ทำมาให้เป็นระดับสามให้หมดเลยแล้วกันเนาะเท่าที่มีนั่นแหละอ่ะเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่หนึ่งขวดนะที่เป็นระดับสองงั้นผมเพิ่มมาทำเพิ่มเป็นน้ำยาระดับสามมาเลยแล้วกันเนาะมามะ มามะเรียบร้อยโอ้โห rainbow ผมเหลือน้อยแล้วดิ rainbow เหรอ rainbow นี่นี่ rainbow rainbow เหลือห้ากับโชคทันทีระดับสามก็ห้าอันอ่ะพอดีเป๊ะนะครับวันนี้ผมจะมา combo ทุกอย่างเลยนะถ้าพร้อมแล้วก็มากินไอ้เจ้าพวกผลไม้ก่อนผลไม้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไปก็เพิ่มโชคครับอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมระดับห้าผมไปเช็คก่อนเพิ่มโชคอ่ะได้แค่ระดับห้านะครับคือสูงสุดแล้วณตอนนี้นะงั้นก็มาบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ากินหนึ่งเรียบร้อยอ๋อแล้วลืมไปตอนนี้ลูกเต๋าของผมเป็นสายลุ้งอยู่นะก็จะได้ไม่ต้องเสียเนาะก็ใช้แค่ลูกเต๋าทองคำก็พอตอนนี้บวกอ่าน้ำยาไปแล้วค็อกเทลมาค็อกเทลอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับผมไปหาอ่านข้อมูลในเว็บไซต์ก็ไม่มีใครบอกนะว่ามันช่วยอะไรได้บ้างแต่มันแพงมากๆครับถ้าจะปลดล็อกเนี่ยห้าสิบล้านมันต้องปลดล็อกก่อนนะถึงจะได้แต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยให้ดูเดี๋ยวผมขอกินก่อนจึ๊บเรียบร้อยอือหือเนี่ยมันไม่มีบอกอะว่ามันช่วยอะไรส่วนถ้าใครอยากจะได้ค็อกเทลเนี่ยก็เข้ามาที่การอัปเกรดเนาะและก็ตรงนี้ครับตรงคำว่า boost กดเข้าไปพอกดเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่น้ำยาครับ แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ฮะใช้ห้าสิบล้านด้วยกันโคตรแพงอ่ะแต่ถ้ามันดีมันก็คงจะดีแหละมั้งแพงขนาดนี้ตอนนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย <laughs> ทำไปซะเยอะเลยอ่าโชคเพิ่มนู่นเพิ่มนี่หมดแล้วใช่ไหมก็มาลูกเต่าทองคำนะครับอื มเรียบร้อยเรียบร้อยคือตอนแรกผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ฮะก็ถ้ามันรวมกันอย่างเงี้ยมันจะสุ่มระหว่างทองคำไม่ก็เรนโบว์ไงตอนแรกผมคิดอย่างนั้นนะแต่มันก็ไม่น่าจะใช่หรอกมั้งจริงไหมมันก็น่าจะต้องรวมกันใช่ป่ะเอออาจจะไม่เป็นไรในเมื่อสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็นี่แหละฮะอันนี้คือโชคที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะมีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวที่ดีหรือเปล่าอ่าแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมเก็บไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยเนาะนี่นี่นี่พวกนี้นะครับที่เป็นอุ้งเท้าสัตว์สักตัวฮะซึ่งมันดีนะครับมันจะช่วยเพิ่มโชคถาวรให้เนาะซึ่งเจอเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นนั่นแหละตอนนี้ผมยังเก็บไม่ครบนะหาไม่เจอแล้ว <laughs> เอามาพูดมามากพอแล้วเดี๋ยวเปลืองเวลาทุกคนคิดว่าได้ไหมครับต้องให้สูงกว่าหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นของผมนะหนึ่งสองสามไป มา มา ตัวแรกไปแล้วอ่าผมสุ่มทิ้งไปก่อนนะครับทีหนึ่งเพราะว่าจะได้เป็นลูกเต๋าทองคำเนาะอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยอ่าอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อผมไม่ได้กดผมไม่ได้กดน้ำยาโชคทันทีระดับสามผมผมลืมอ่ะไม่เป็นไรตะกี้นี้คือการ reset โชคทุกอย่างคิดแบบนั้นก็ได้โอเคมาอ่าโหยนึกว่าบวกบวกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะได้แค่นั้นตกใจอ่ะกินมาแล้วก็สายรุ้งเอามาอันนี้ครบหมดแล้วใช่ไหมน่าจะที่สุดแล้วมั้งอันเนี้ยน่าจะที่สุดแล้วมาไหมมาไหมโอ้โหตกใจแย่เลยลืมกดนะครับสามสองหนึ่งไป มา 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 โอ้โห ผมเห็นอันที่ดีเพียบเลยอ่ะเห็นเพียบเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนจะมาดีนะอันนี้เอามาเอามาเอามา สุดๆฮะอันนี้ใช้แบบเยอะสุดๆโอ้ยสามสองหนึ่งไปฮะ มา มาตัวเดียวตัวเดียวอุ้ยอืม ตอนตอนแรกผมเห็นเป็นหนึ่งล้านไม่ใช่นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นโอ้โหเหลือสามแล้วครับกินมากินมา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 อันนี้คือโชคที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับไม่ได้บวก game pass อะไรพวกนี้ด้วยนะอันนี้เล่นแบบสายฟรีเลยมาฮะหนึ่งสองสามไป มา มา คือจริงๆมันจะมีบวกอีกอย่างด้วยนะครับก็คือบวกของเซิร์ฟเวอร์เนาะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่นี่ไม่ได้บวกนะครับแล้วผมก็ขี้เกียจตามหาด้วย <laughs> ขี้เกียจตามหาด้วยแต่ก็คงไม่น่าจะบวกเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งจริงไหมอ่ะกินมากินมากินมาโอ้ยเหลือแค่สองครั้งสุดท้ายแล้วมาหน่อยเถอะหรือผมจะได้หลังไมค์อีกรอบเนี่ยคือไอ้เจ้าตัวหนึ่งล้านสามแสนเนี่ยผมก็ได้จากหลังไมค์นะหลังจากที่ทำคลิปนั้นนะไปได้ไม่นานได้ตัวนี้ <laughs> เออเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้อีกก็ได้มาแต่ขอในคลิปดีกว่าหนึ่งสองสามไป มา มาหนึ่งล้านหนึ่ง หลักแสนหมดเลยใจเย็นฮะใจเย็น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 เก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อนใจเย็นฮะใจร่มๆตอนนี้เหลือหนึ่งอันแล้วจริงๆถ้าทำเพิ่มทำได้นะครับทำได้แต่ขอแต่ขอออกรอบนี้เลยได้ไหมขี้เกียจทำขี้เกียจทำอ่าในนี้มีไหมในนี้มีขายไหมเอ่ยอ่ามีแค่ทองคำกับโอ้ระดับหนึ่งหมดเลยอะแพงซะด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแพงไปรอซื้อระดับสองดีกว่ามาฮะไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วอันสุดท้ายครับ เอามาเอามา อ่าเอามา อ้าย หมดจริงๆครับรอบนี้มามาหนึ่งสองสามไป มาขอหน่อยขอหน่อย <laughs> เฮ้ย คิดว่าผมจะยอมงั้นเหรอไม่มีทางไม่มีทางเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแม่เขาน่าจะมีระบบที่ดีกว่าดีนะแบบพิมพ์ตัวเลขได้เลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็ต้องมานั่งกะระยะหรือมันทำได้นี่ผมไม่รู้นะใครที่รู้ก็บอกกันหน่อย <laughs> ผมต้องมานั่งกะระยะเนี่ยมาดูซิน้ำยาโอ้ได้อีกเพียบเลยเอามาเอามาดูซิว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ เออสุดท้ายผมก็ต้องมาซื้อตรงนี้นะครับเพราะว่ามันทำยากมากมันทำเป็นทอดๆอ่ะจากน้ำยาโชคทันทีระดับหนึ่งไปเป็นระดับสองแล้วก็ระดับสองก็ต้องไปเป็นระดับสามแล้วมันใช้เยอะมากๆครับผมก็เลยเอามาซื้อดีกว่า <laughs> ซื้อดีกว่ามาเรียบร้อยโอ้ยกว่าจะได้โอ้ยจะได้สักเท่าไหร่เนี่ยอ่าโอขาดเรนโบว์อ่าเรียบร้อยโอ้วันนี้ใช้เยอะมากครับใช้แบบลงทุนเยอะมากๆทันทีมาอ่าใส่ลุงทองสวยครบแล้วนะน่าจะครบแล้วคือก่อนหน้านี้ตะกี้นี้มันมี boost เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับแต่ว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันเพิ่มแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะน้อยมาก <laughs> เพิ่มแบบนิดๆอะแต่ถามว่าเพิ่มไหมก็คงเพิ่มแหละแต่มันก็นั่นแหละมันอยู่ที่ดวงฮะมาครับทุกคนหนึ่งสองสามไป รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ หนึ่งในสี่ล้านได้แล้วครับ เดี๋ยวอ่าโอ้โหคือดีใจดีใจที่ถ่ายทันถ่ายทันสักทีอย่างที่เห็นฮะว่ามันจะวืดนานกว่าปกติอันนี้ต้องจำไว้มันจะวืดนานกว่าปกติแล้วก็ได้เลยครับในรอบสุดท้ายโอ้ยเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะครับว่าคนได้กันเยอะยังน่าจะได้กันเยอะแล้วล่ะไหนดูหน่อยซินี่นะครับดาวสามสามหมื่นกว่าคนโอ้โหแต่ว่าได้แต่ถ้าขายเนี่ยได้เพชรที่เยอะมากๆนะครับห้าหมื่นกว่าเลยก็ไม่รู้หรอกว่าใครมีแต่ผมก็เก็บไว้นั่นแหละเพราะว่ายิ่งสัตว์เลี้ยงที่ดีเนี่ยเห็นไหมไอ้เจ้าตรงเนี้ยยิ่งสัตว์เลี้ยงของคุณดีเท่าไหร่เนี่ยโชคก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับอย่างตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบกว่าๆนะเท่าที่ผมจำได้ตอนนี้เพิ่มมาที่สี่สิบกว่าแล้วก็นั่นแหละโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ถ่ายทันสักทีถ่ายทันสักที โอ้ย อ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็ถ้าใครที่เล่นแมปนี้อยู่และอยากได้ตัวดีๆ ผมก็ขอให้ได้ตัวดีๆในเร็วๆนี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วยนะครับ เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้ และแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน สวัสดีครับผม